สวัสดีครับ อาจารย์ฟิลิปฮะ ก็ ติดค้างอาจารย์ไว้นะครับ หนึ่งคลิปนะครับว่า คิดยังไงกับ ซุบซิบนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ ให้ความสนใจอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ ติดตามบ่อยๆครับดูบ่อยๆครับชอบมากนะครับ แล้วขอบคุณอาจารย์มากที่ตั้งสมญาผมนะครับ ขุนแผนโลกีใช่ไหมครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับ จริงๆก็ชอบนะครับ สมญานามนี้นะครับ ก็เท้าความหน่อยเกี่ยวกับ การรู้จักอาจารย์ฟิลิปนะครับ ผมก็รู้จักอาจารย์ฟิลิป ก็รู้จักทาง ทีวีนะครับ แต่ว่าเจอตัวเป็นๆเนี่ยก็ตอนที่ผมไปเล่นละคร ไปถ่ายอัดเกม โชว์เกมหนึ่งนะครับที่ ช่อง7นะครับ ตรงหมอชิดเก่านะครับตอนนั้นก็เจออาจารย์กับ สำลีนะครับ ก็ได้คุยกับอาจารย์นิดหน่อยนะครับ ตอนนั้นคง จำอาจารย์จงจำผมไม่ได้หรอกครับว่านะครับแต่ก็ดีใจที่ ได้เจออาจารย์เป็นๆครั้งแรกนะครับแล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งก็ตอนที่ ไปเที่ยวบ้านอาจารย์ แวะไปพบนะครับ ก็ อาจารย์เป็นกันเองดีนะครับได้แง่คิดได้ แนวความคิดดีๆหลายอย่างนะครับแล้วก็ วิธีทางนะครับในการเป็นนักมายากลที่ดีทำยังไงนะครับ ยังไงก็ ผมจะถือโอกาสนะครับแวะไปทานข้าวกับอาจารย์อีกนะครับบ่อยๆนะครับพูดคุยกันนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเป็นไปได้ก็อยากจะขอ ไปเรียนวิชากับอาจารย์บ้างนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ